สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ครับ Mangkon Channel นะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดู การตัดแต่งกิ่งองุ่นนะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่ หลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ เป็นการตัดแต่งที่แบบ ง่ายนะครับ ง่ายมากนะครับ ใครก็ ทำได้นะครับ คิดว่า นะครับนี่ครับ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ตัดแต่งคือ ไม่ต้องเลือกกิ่งเลยนะครับ อ่า นี่คือต้นองุ่น ยังไม่ตายนะครับ ก็คือเอาผลผลิตอยู่นะครับเนี่ย นะครับ นี่เป็นสวนองุ่นที่เอาผลผลิตมานานแล้วครับ ต้นก็สภาพต้นก็ใหญ่นะครับ อายุหลายปีแล้วครับ บางต้นก็โทรมๆหน่อยละ นี่คือกิ่งที่จะเอาผลผลิตแล้วเนี่ย เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับเนี่ย สายพันธุ์นี้ ไม่ต้อง ตกแต่งยากนะครับ ดู ดูส่วนนี้นะฮะเป็นค้างองุ่นรูปตัว y นะครับ ชื่อสายพันธุ์ว่าองุ่นเบนกาน่านะครับ สายพันธุ์นี้ เบนกาน่าองุ่นดำนะครับองุ่นดำ ไม่แน่ใจว่ามีเม็ดหรือไร้เมล็ดครับไม่แน่ใจ จำไม่ค่อยได้ เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนะครับ ว่าเป็นมีเม็ดหรือไร้เมล็ดนะครับ ไม่แน่ใจ นี่ครับ จากลำต้นนะครับขึ้นมาครับ เขาก็จะตัดพูนกิ่งออกหมดแล้วครับเหลือแต่ตอนะฮะ พอ ยอดเขาออกมาใหม่นะครับ แทงยอดแทงออกมานะครับ เขาก็จะเลือกเลือกยอดครับ ยอดไหนที่มีช่อดอกเขาก็จะเก็บไว้นะครับ ยอดไหนที่ไม่มีช่อดอกนะเขาก็จะ พุนทิ้งเลยนะครับ ก็คือเป็นองุ่นที่ปลูกง่ายเลือกยอดง่ายนะครับ ตัดแต่งง่ายนะครับ นะครับ แล้วแต่เป็นหัวตออย่างนี้เลยนะฮะ ดูครับ จากต้นขึ้นมานะครับแล้วกิ่งขึ้นมาก็ เลี้ยงแค่กิ่งหลักไว้นะครับ เลี้ยงแค่กิ่งเมนหลักไว้แล้วก็ พัดใส่กำรวจใหญ่มาแล้วก็ ตัดแต่งเป็นปมเป็นปมไว้นะครับ จะให้มันออกตรงไหนนะครับ นะครับ ผมว่าสายพันธุ์นี้นะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ตัดแต่งง่ายครับ เพราะไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรมากมายเลย อ๋อสายพันธุ์นี้ผมว่าทนน้ำครับ ปกติแปลงนะครับ น้ำจะท่วมประมาณสามเดือนครับ แต่ไม่มีผลกับต้นองุ่นนะครับ ไม่ตายนะครับต้นองุ่น น้ำในแปลงก็ยังขังอยู่นะครับ นะครับ เขาก็จะเลี้ยงกิ่งเมนหลักนะครับ วิ่งมาชนกันนะครับ สองฝั่ง นะ เราก็จะไว้เป็นปมนะครับ ตรง อะไร ตรงกิ่งนะครับ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่น่าปลูกนะครับ สายพันธุ์นี้ รสชาติก็โอเคนะครับ รสชาติหวานอร่อยเหมือนกัน พันธุ์นี้ องุ่นดำเบนกาน่า ตัดแต่งง่ายสุดนะครับ พันธุ์นี้ เลือกยอดเลือกกิ่ง ที่มันมีผลผลิตไว้ นอกนั้นก็ พุนทิ้ง เห็นในแปลงครับน้ำเริ่มนอง ฝนตกครับที่นี่ ที่ต่างประเทศฝนตก เป็นสวนองุ่นหลังบ้านนะครับ นี่ครับ ลองไปหาศึกษาดูสายพันธุ์นะครับ ชื่อที่นี่เขาเรียกว่า เบนกาน่านะครับ ที่เมืองไทยไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับ เบนกาน่าเป็นองุ่นดำนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ามีเม็ดหรือไม่มีนะครับ ซิเลตหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ ช่อง Mangkon Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นำมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ